นี่คือ Hisense C2 Ultra Trichrome Laser รุ่นใหม่ ดีไซน์โดดเด่นไม่เหมือนใคร การดูหนังไม่จำกัดแค่ตอนกลางคืนอีกต่อไป เพราะตอนกลางวันก็คมชัด สู้แสงได้สบาย ดูที่บ้านเริ่มต้นขนาด 100 นิ้ว อยากได้ใหญ่กว่านี้ ขนาดไม่มีขีดจำกัด ด้วย Optical Zoom ช่วยให้ทุกการมองเห็นเป็นอิสระ แม้ขยายหน้าจอใหญ่ที่สุด ก็ยังคมชัดทุกรายละเอียด ออกไปลุยกัน ดื่มด่ำไปกับทุกประสบการณ์เหนือระดับ ด้วยความคมชัดขั้นสุด รับ Xbox อย่างสมบูรณ์แบบ เล่นเกมได้อย่างไร้ขีดจำกัด
โอ้ ภาพขยับงั้นเหรอ
แก้ไขซะ กำแพงไม่ขาวหรอ ไม่ใช่ปัญหา พร้อมเสมอสำหรับทุกความต้องการ รับชมทุกอย่างได้ตามสไตล์ของคุณ แต่อย่าลืมที่จะปกป้องดวงตาของคุณ ปราศจากแสงสีฟ้า ช่วยให้คุณรู้สึกสบายตาเวลารับชม พร้อมทุกปาร์ตี้มาฟังเพลงกัน คุณภาพเสียงระดับพรีเมียมจาก Hisense
อิสระที่แท้จริงจากจอสกรีน
นี่คือ Hisense C2 Ultra ที่สุดแห่งความสมบูรณ์แบบของโปรเจคเตอร์